สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเสาวรสชงนะคะ แบบชงนะไม่ปั่นนะ เนื้อเสาวรสค่ะ เราควักออกมาแล้วจะได้เนื้อ 150 ml นะคะ แบบนี้เลยนะ เดี๋ยวเรามาใส่เครื่องปั่นก่อนนะ เพื่อที่จะแยกระหว่างน้ำกับเม็ดออกให้ลูกค้านิดนึงนะ แต่เราไม่ปั่นนะ ไม่ปั่นใส่น้ำแข็งเนาะ ปรับเครื่องปั่นมาที่เบอร์ต่ำสุดนะคะ ความเร็วต่ำสุดนะคะ ค่อยๆเปิดเครื่องนะคะ ทีละนิดค่ะ 3-4 ครั้ง แล้วก็ให้ดูว่าเนื้อเสาวรสกับเม็ดเขาแยกออกจากกันหรือยังนะคะ 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้ง 4 ครั้ง อันนี้เม็ดกับเนื้อเขาจะแตกออกจากกันแล้วเนาะ เอาแค่นี้พอนะคะ สำหรับใครที่จะกรองเอาเฉพาะน้ำก็สามารถใช้กระชอนกรองได้นะ แต่ว่า อันนี้ลูกค้าทานเม็ดด้วย จริงๆเม็ดเสาวรสทานได้นะคะ มีไขมันดีเนาะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะ ให้เราใส่เกลือไปนิดนึงนะคะ เกลือปลายช้อนนะ อย่าใส่เยอะนะ เพราะว่าอันนี้มันไม่ใช่เมนูปั่นนะคะ ถ้าใส่เยอะจะเค็มนะคะ จะใส่เท่ากับเมนูปั่นไม่ได้เนาะ น้ำเชื่อมมิตรผลนะคะ น้ำเชื่อมมิตรผล 30 ml นะคะ แต่ถ้าใครชอบเปรี้ยวก็ลดลงมาหน่อยนะ ใครจะปั่นเกลือกับน้ำเชื่อมพร้อมกับเสาวรสก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยนะคะ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะคะ ใส่น้ำเชื่อมใส่เกลือเข้าไปแล้วนะคะ คนให้เข้ากันเนาะ คนให้เกลือกับน้ำเชื่อมละลายนะคะ ใส่น้ำแข็งหลอดเล็กไปครึ่งแก้วนะคะ เสร็จแล้วคนต่อค่ะ คนให้น้ำแข็งละลายแล้วก็เข้ากันกับเนื้อเสาวรสนิดนึงก่อนนะ แค่นี้นะคะ เสร็จแล้วใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้วเลยนะ ใส่น้ำแข็งหลอดเล็กเต็มแก้วเลยค่ะ ปิดฝานะ บีบนิดนึง นะคะ เรียบร้อยค่ะ เสาวรสแบบชงนะคะ พร้อมดื่มนะ